อ่ะก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ อีกานิวนะครับ ครั้งนี้เราก็ จะมาพูดถึงข่าว ของ อ่าน้าเขยปืนโหดนี่นะครับ ที่ว่า ไปจอดรถขวางหน้าบ้าน เขาไว้เนี่ยนะครับ แล้ว เหมือนกับว่าทางฝ่ายผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ ไปจอดรถขวางหน้าบ้านเขาไว้แล้วไปไปยิงเขาเนี่ยนะครับเป็นน้าเขย เรื่องของเรื่องมันก็จะประมาณว่า ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับมัน มันไม่ใช่มาจาก เรื่องแค่ไปจอดรถขวางหน้าบ้านนะครับของ น้าเขยคนนี้นะครับ อ่า รู้สึกจะไม่ใช่ข่าวนี้นะครับ อ่ะจะเป็นข่าวล่าสุดนะครับ อ่ะ นี่นะครับ
คุณผู้ชมครับเริ่มต้นเหตุการณ์ที่สงขลาก่อนเลยมีเหตุการณ์สลดใจอีกแล้วเนี่ยนะครับเมื่อคนเป็นญาติกันแท้ๆสุดท้ายตัดสินใจเนี่ยนะฮะยิงแบบชนิดที่ว่าจริงๆกะจะฆ่ายกครัวแต่กระสุนหมดซะก่อนเหตุการณ์นี้ครับผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่ได้รับแจ้งว่ามีสองท่านนะครับถูกยิงเสียชีวิต ล้ำเส้นค่ะเลื่อนแค่
ก็คือ ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะครับ คนนี้นะฮะ เขาก็เปิดร้านซ่อมรถอยู่นะครับเป็นอู่รถ อยู่ใกล้ๆกับ บ้าน ของ ครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ เรื่องของเรื่องมันก็เกิดจากเขาเนี่ย เปิดร้านแบบเนี้ยนะครับซ่อมรถแล้วพวก เสียงพวกกลิ่นพวกอะไรเงี้ยนะครับมันก็ไปรบกวน ญาติของเขารบกวนบ้านของ ผู้เสียชีวิตเนี่ยครอบครัวเนี่ยนะครับ เหมือนกับว่าทาง ด้วยความเป็นญาติกันเนี่ยก็มาบอกกล่าวกันนะครับแต่ว่าทางเนี้ย เหมือนกับว่าเขา ไม่ได้สนใจนะครับก็ยังทำ กิจการต่อนะครับ ทำให้ ฝั่งผู้เสียชีวิตเนี่ยนะครับ อ่ะคนนี้นะครับ คนนี้ก็คือเป็น มีศักดิ์เป็น เป็นแม่ แม่ยายของ ผู้เสียชีวิตสองคนอ่ะผู้เสียชีวิตคนนี้นะครับ ซึ่งผู้เสียชีวิตคนนี้เป็นลูกเขย ของคนนี้นะครับแต่งงานกับลูกสาวเขาคนนี้นะครับ อันนี้จะเป็น สามีของคนนี้นะครับ ซึ่งนี่จะเป็นญาตินะครับ ทำให้เนี่ย พวกผู้ใหญ่พวกนี้นะครับไป น่าจะเป็นคนนี้นะครับ ไปแจ้งเทศบาลนะครับให้ให้มา จัดการเรื่องปัญหา มลพิษอะไรที่ทางกิจการทางครอบครัวนี้ ได้ทำนะครับ อ่าซึ่ง ประเด็นนี้นะครับ ตัว แม่ของอ่า แม่เขยนะครับ เขาก็บอกว่าเนี่ยมันน่าจะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับเพราะว่าหลังจากนี้หลังจากนั้นนะครับหลังจากที่แจ้งเทศบาล ให้มาจัดการแล้วเนี่ย มันเหมือนกับว่า ครั้งหนึ่งนะครับ ลูกเขยคนนี้เคยจอดมาจอดรถขวางหน้าบ้านนะครับ แต่ว่าวันที่ที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับ เขาก็ไม่ได้จอดขวางหน้าบ้านนะนะครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราย้อนมาดูนะครับ แต่ว่า ไอ้จอดรถขวางหน้าเนี่ยนะครับมันเป็น สิ่งที่ คนร้ายนะครับอ้าง ว่ามันเป็นสาเหตุนะครับ ข่าวนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวบอกเล่าธรรมดานะครับก็เลย หยิบยกขึ้นมาทำนะครับ
กะจะฆ่ายกครัวแต่กระสุนหมดซะก่อนเหตุการณ์นี้ครับผู้ชมฮะทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.หาดใหญ่ได้รับแจ้งว่ามีสองท่านนะครับถูกยิงเสียชีวิตสองท่านนี้ก็คือสามีภรรยากันครับชื่อว่าคุณ พงศักดิ์กับคุณกิตติยาสองคนนี้ถูกทางด้านน้านะฮะเป็นคนลงมือสังหารน้าคนนี้ชื่อว่าน้าบุญหนักครับยิงหลานสาวก็คือน้องกิตติยาแล้วก็ยิงหลานเขยก็คือคุณพงศักดิ์ตายคาที่ประเด็นก็คือในที่เกิดเหตุตามผังที่เราทำให้ดูคุณผู้ชมจะเห็นคุณพ่อของน้องกิตติยาลุงสุรชาแกพยายามเข้ามาห้าม
อันนี้จะเป็นช่วง
ซึ่งเสมือนกับเป็นหลานเขยพงศักดิ์เนี่ยมาแล้ว
นี่นะฮะ เขาก็ขับมานะฮะ
แล้วเขาก็จอดรถแต่เข้าใจว่าคุณพงศักดิ์ขับรถเนี่ยมายังบ้านตัวเองติดอยู่กับอู่ของลุงบุญหนัก เขาคงกำลังคิดว่ามันเหมือนกับมันเกยเข้ามาใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะ
นี่ต่อมาเลยครับเมย์
คือก็จะเห็นทางด้านของรถของคุณพงศักดิ์เข้าไปในบริเวณจุดที่บริเวณอู่ซ่อมรถเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นสิบนัดด้วยกันค่ะ
ทั้งหมดสิบนัด
อันนี้ อันนี้คือมุมกล้องเบื้องต้นนะฮะที่เขาเอามาจาก กล้องเหมือนกับทางเข้าหมู่บ้านนะฮะ ทางเข้าซอยของเขาเนี่ยนะครับแล้วก็อีกอีกตัวหนึ่งตรงร้านค้าบ้านคนตรงนี้นะฮะซึ่งมันจะได้ยินแค่เสียงปืนนะครับ อันนี้มันก็เข้ากับคำให้การเขามันอาจจะไปจอดรถขวางก็ได้นะครับแต่พอไปดูอีกมุมหนึ่งเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวมาดูมุมนี้นะครับ
เดี๋ยวเอาวงจรปิดก่อนแล้วกันนะฮะนี่ยิงลงมาสิบนัดต่อมาครับเมย์
ตัวต่อไปค่ะอีกมุมหนึ่งคราวนี้จะเห็นบริเวณหน้าบ้านนะคะซึ่งจะเห็นตอนวินาทีที่รถคุณพงศักดิ์
อ่ะ เนี่ยนี่นะครับ อันนี้รถคุณพงอันนี้รถผู้เสียชีวิตนะครับพงศักดิ์คุณพงศักดิ์นะครับ แล่นไปนะครับแล้วบุญหนัก นะครับ จำเลยบุญหนักเนี่ยนะครับออกมาจากอู่ของตัวเองนะครับ ถือปืนออกมาด้วยนะครับ นึกออกมา พงศักดิ์แค่ขับผ่านนะครับ อันนี้เขาถือปืนออกมาแล้วนะครับ ก็คือเดินออกมาจากข้างในอ่ะเหมือนกับว่าเขารอแล้วนะครับรอรอแล้วนะครับ นึกออกไหมปืนปืนเนี่ย ลูกกระสุนเนี่ยรอรอไว้แล้ววางแผนไว้แล้วนะครับวางแผนไว้แล้วถึงออกมา ตามติดออกมาขนาดนี้นะครับเดิน สามขุมออกมาเลยนะครับ
เข้าไปจอดแล้วกำลังจะถอย
เห็นไหม อันนี้อันนี้คือมันเลย มันเลยบ้านเขามาแล้วนะครับ
คุณบุญหนักเนี่ยเดินตามออกมาในมือถือปืนเลยนะคะ
แสดงว่าจริงๆแล้วคือกะฆ่าเขาแล้วอะ
ใช่ใช่
อันนี้มันเหมือนกับว่าเขาเขาก็จะน่าจะจอดถึงหน้าบ้านเขาแล้วนะครับ
นี่ยังไม่ทันจ่อยิงเลย
นี่ฮะ เดี๋ยวทีมงานไม่เป็นไรเปิดคู่กับเสียงปืนเลยก็ได้
เห็นไหม
อุ้ยนี่คือจ่ออย่างนี้เลยเหรอเมย์
ใช่ค่ะ
อุ้ย เฮ้ย แล้วตบนะฮะและมันจะไปยิงพ่อของเอาแม่ของน้องกิติยาอีกคนนึง
ก็คือ หลังจากที่ยิง นายพงศักดิ์แล้วเนี่ยนะครับ ก็ไปยิง นางสาวกิติยา ซึ่งเป็น ภรรยาของนายพงศักดิ์นี่แหละครับ อีกนัดหนึ่งนะครับแต่ตอนที่ยิงพงศักดิ์เนี่ยนะครับจะเห็นจากคลิปคลิปแรกนะครับ ว่ายิงไปสิบนัดนะครับ เป็นสิบอะ ก็คือมัน มันหมดแม็กแล้วนะครับก็เลย ฆ่าสองคนนี้ไม่ได้นะครับอีกคนเนี้ยเขาแค่เอาปืน ด้ามปืนไปตบนะครับอีกคนหนึ่งยิง ยิงแล้วนะครับแต่ว่ากระสุนปืนหมดนะครับ นี่คือเจตนาของที่แท้จริงของ อ่า บุญหนักนะครับ อ่ะ อ่ะเนี่ยอันนี้บุญหนักนะครับ อันนี้จะเป็นเจตนาที่แท้จริงของบุญหนักนะครับ ก็คือกะจะฆ่าทางครอบครัวจริงๆนะครับแต่ลูกกระสุนปืน มันหมดก่อนนะครับ ก็คือเขาอาจจะ คิดจะฆ่า ทั้งซอยอะไรอะไรอย่างนี้เลยผมคิดว่านะผมก็ไม่รู้นะครับ แต่เขาตัดสินใจแบบนี้ไปแล้วนะครับอืม เหมือนกับว่าเนี่ย ถ้าเกิด มันเป็นอย่างเงี้ยเขาอาจจะ เปิด อู่ของเขาไม่ได้นึกออกไหมนะครับเพราะว่ามีการร้องเรียนแบบนี้ เพราะเสียงมันก็ดังนะฮะมามาสร้างชุมชนอะไรเงี้ยแล้วเป็นญาติกันด้วยอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้เขาก็ เข้าไปยิง ยัง ผู้ตายรายแรกเนี่ยยังไม่ทันออกจากรถเลยนะครับ เข้าไปยิงซ้ำอ่ะนะครับตอนแรกก็ยิงยิง ทะลุรถไปนะครับ แล้วก็น่าจะไปยิงเผาขนอีกทีให้ให้ตายคาที่นะครับ แล้วเหมือนลูกกระสุนปืนมันเหลือนัดเดียวนะครับ <coughs> ก็เข้าไปยิง แฟนของ ผู้เสียชีวิตอีกทีนะครับ ก็คือเขามีเจตนา วางแผนมานะครับ ว่าวันนี้ เขาจะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอครอบครัวนี้อยู่กันครบเนี่ยนะครับ รอไอ้พงศักดิ์ที่เข้ามาเนี่ยนะครับ ตรงนี้ต้องไปดูกล้องวงจรปิดประกอบนะครับว่าเขายังไงนะครับแต่เขาอาจจะไปดูว่าใครอยู่ยังไงแล้วนะครับ ที่บ้านคือเขาเขากะแล้วนะครับว่าเดี๋ยวพงศักดิ์เข้ามานะครับเขาถือปืนไปแล้วนะครับแต่งตัวแต่งอะไรเรียบร้อยไปแล้วนะครับ พงศักดิ์เข้ามาปุ๊บเขาก็ ทำตามแผนเลยนะครับยิงเลยนะครับ แล้วก็จะยิง เข้าเข้าไปยิงในบ้านนะครับเข้าไปยิงในบ้านแล้วด้วยนะครับแต่ว่ากระสุนปืนหมด อืม อ่าสังหารไปแค่สองสองศพนะครับ ประมาณนี้นะครับอ่ะ พบเจอกันใหม่ครับ